Hi Hi วันนี้นะคะน้องบิวก็จะมาสอนแต่งหน้าค่ะ เป็นหน้าลุคนี้เลย ซึ่งจะเป็น everyday look ของน้องบิวนะคะ ที่แต่งไปเรียนทุกๆวันเลยค่ะ เป็นลุคที่มือใหม่หัดแต่งตามได้ค่ะ ง่ายนะคะ แล้วก็รวดเร็วค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มต้นด้วยกันแดดตัวนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อโลชั่นเกลี่ยง่าย ไม่มีสีและบางเบา พอเกลี่ยจนซึมทั่วหน้าแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่รองพื้น ส่วนตัวค่อนข้างชอบอันนี้รู้สึกว่าบางเบา matte แบบงานผิว ค่อยๆลงที่ใบหน้า ใช้นิ้วมือในการเกลี่ยก็ได้ค่ะ ตามด้วยคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดรอยต่างๆบนใบหน้า จะใช้นิ้วมือในการเกลี่ยก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครที่ผิวดีอยู่แล้วเนี่ย สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลย เซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นทั่วใบหน้านะคะ จะใช้เป็นแปรงหรือว่าจะใช้เป็นพัฟก็ได้ค่ะ เราจะค่อยๆลง blush on ที่บริเวณหน้าแก้มและปลายจมูกนะคะ เพื่อให้ได้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ มาแต่งตากันต่อค่ะ วันนี้ใช้เป็น palette ของ Etude เริ่มด้วยสี matte ทาทั่วเปลือกตานะคะ ตามด้วยสี shimmer ค่ะที่บริเวณหัวตาถึงกลางตา และจะใช้ glitter สีขาวนะคะ ทาบริเวณหัวตาด้านล่างค่ะ เพื่อให้ตาดูสดใส เสร็จแล้วก็มาหนีบขนตากับปัดมาสคาร่ากันค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะสงสัยไหมคะว่าทำไมน้องบิวถึงถือหวี จริงๆแล้วข้างหลังมันเป็นกระจกนะคะ ว่าก็ว่าเถอะมาสคาร่าตัวนี้คือดื้อมาก เห็นไหมคะ ปัดแล้วตามันจึ้ง ขนตามันหนา มันฟู มันยาวมาก และติดทนสุดๆเลยค่ะ การเขียนคิ้วนะคะ ก็จะเริ่มที่หางคิ้วก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่มาข้างหน้า เสร็จแล้วก็ปัดให้ฟุ้งๆนะคะ ถ้าขอบมันเลอะเนี่ยก็สามารถใช้ cotton bud เนี่ยค่อยๆเช็ดขอบออกได้ค่ะ และเซตให้คิ้วติดทนนะคะด้วย top coat แต่ใครไม่มีก็ข้ามได้เลยค่ะ ทาลิปมันนะคะ เสร็จแล้วก็จะค่อยๆลง tint สีชมพูเข้มค่ะไว้ด้านใน และเราจะทาลิปสีที่อ่อนกว่าไว้ด้านนอกนะคะ โดยใช้แปรงหรือใช้นิ้วก็ได้ในการเกลี่ยให้ปากฟุ้งๆแบบเกาหลีเกาใจ finish look ประมาณนี้เดี๋ยวขอทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือ finish look นะคะของลุควันนี้ค่ะ ก็คือสวยพร้อมไปเรียนแล้ว ทุกคนว่ายังไงคะ ลุคนี้ให้ผ่านไหม ถ้าชอบไม่ชอบยังไงนะคะ หรือว่ามีคำติชมยังไงเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องบิวจะมาตอบค่ะ ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องบิวด้วยนะคะ วันนี้น้องบิวก็ต้องไปเรียนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ